Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่20มีนาคม65นะครับต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับวันนี้มาช้านะครับเมื่อคืนเข้าเวรนะครับยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเมื่อคืน เพิ่งได้มาทำคลิปตอนช่วงเช้าครับเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่19นะครับ เข้า31 VIP นะครับ31ไปเข้า VIP ล่างนะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เข้าเกือบทุกนอยนะครับ เรามาดูงวดวันที่20นะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม สูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้นั่งคำนวณไปแล้วนะครับเป็น สูตรละนอยละ2สูตรนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับ ดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี98 89 20 02เด่น2วิ่ง8นอยปกติ นอยปกติก็จะมี79 97 96 69เด่น7วิ่ง9นอย VIP VIP ก็จะมี 42 24 17 71 เด่น 4 วิ่ง 1 ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับวันที่19นะครับ31ไปออก VIP ล่างนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับให้จับเลขเด่นเลขวิ่งผมไปใส่ที่ตัวเองชอบนะครับเพราะว่าเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าเกือบทุกหน่อยนะครับ แต่ละวันนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ